ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี สวีดัสพี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส ตื่นเช้ามาบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกจ้า แหกขี้หูขี้ตาขึ้นมากินกาแฟกาแฟเฮ็ดแนวกินจ้า วันนี้วันครู สุขสันต์วันครูนะคะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจ ไปที่นี่เฮ็ดแนวกินจ้า อันนี้เมนูของคุณแม่นะจ๊ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟาง วงเล็บลืมซื้อ ลืมซื้ออันบักบวบ ลืมซื้ออ่า อะไรนะ มะอึ <laughs> มะอึ ภาษาไทย ภาษาไทยคืออิหยังฟักทองบ่ <laughs> คือลืมเอา ลืมซื้อบักอึลืมซื้ออัน อันบักบวบ พี่น้องคาแต่คิดเมนูลูกสมองสมองไปเบิด ไคตัวเครื่องแกงหน่อไม้ซื้อเห็ดซื้อนั่นใบยะนางมาอยู่ บัดทีนี้คิดเมนูลูกสองคนในบ้านก็เลยลืมซื้อบักอึลืมซื้ออั่นฟักทอง เออเทิงบักอึเทิงฟักทองเทิงบักบวบอ่านั่นล่ะลืมจ้าพี่น้องก็ใส่ส่ำนี้ล่ะขี้คร้านขับรถออกไปใหม่รถติดบ่อยากออกไปอีกแล้ว ก็เลยใส่แต่อ่าเห็ดฟางนี่ล่ะจ้ากับใบแมงลักส่ำนี้ล่ะจ้าส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้อง เออบัดทีนี้เมนูอันนี้ของคุณแม่ของลูกก็สิของมะปรางก็จะมีผัดถั่วลันเตาใส่หมูแล้วก็อันผัดซีอิ๊วตอนเที่ยงอ่าบัดทีนี้ของคุณของคนเป็นพี่กะ คุณพี่ซื้ออันนั้นมาแหมพี่น้องซื้ออันน้ำพริกอ่องมาให้เพิ่นแล้วก็อันสิทอดแคบหมูให้นางแล้วก็สิทอดอ่าทอดมันปลากายให้นางเออ แต่ละคนลูกข้อยกินบ่คือกันเดะพี่น้องจั่งซี้ล่ะข้อยยามมื้อเช้ามาข้อยสิมาคิดแต่เมนูลูกเช้าเที่ยงแลงสิให้กินหยังบาดของเจ้าของก็ลืมอะไรก็ลืมแหน่บ่ลืมแหน่มีหยังก็ใส่ส่ำนั้นล่ะจ้าพี่น้อง เออ อันนี้ก็นึ่งข้าวก่ำนึ่งนึ่งข้าวก่ำเด้อพี่น้องนี่อุ่นอุ่นเมื่อวานนึ่งหลายหลายมันนั่นมันกินบ่เบิดก็เลยอันมื้อนี้ได้มาอุ่นจ้าบ่ได้บ่ได้แช่เมื่อวานแช่ชั่วโมงกว่าๆก็นิ่มเด้อวงเล็บนะจ๊ะใครสนใจสั่งจองได้เลยจ้าหนึ่งโลละหนึ่งโลละหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งนะจ๊ะไม่ต้องเสียค่าส่งอีกหมู่เจ้าจ่ายมาข้อยร้อยหนึ่งข้อยก็ส่งให้เจ้าเลยเจ้าบ่ต้องเสียค่าส่งอีกต่างหากจ้าหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งได้เลยนะจ๊ะใครสนใจพิมพ์ใต้คลิปได้เลยจ้าสนใจสนใจสนใจได้เลย อุดหนุนแม่ค้าแน่จ้า พี่น้องป้องปายแม่ค้าเริ่มต้นใหม่อ่าเริ่มต้นอันดับแรกขายข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวก่ำก่อนนะจ๊ะหนึ่งกิโลร้อยบาทจ้าใครสนใจละทักได้เลยนะคะ พี่น้องป้องปายไปที่นี่ข่อยเทิงเฮ็ดแกงหน่อไม้แล้วก็อุ่นข้าวเนาะพี่น้องเนาะอันได้ยินเครื่องซักผ้าก็อิดแอดอิดแอดอยู่หลังบ้านหั่นน่ะใกล้สิแล้วแล้วล่ะเออ แกงหน่อไม้แล้วแล้วก็สิตากผ้าตากผ้าแล้วก็ เฮ็ดกับข้าวต่อเมนูคุณลูกจ้า คุณลูกคนเล็กอ่าคนเล็กน่าจะตื่นประมาณแปดโมงวันนี้วันครูไม่ได้ไปโรงเรียนเด้พี่น้องมื้อนี้เพิ่นหยุด ข่อยก็เลยได้คิดเมนูหลายปกติถ้าถ้านางไปโรงเรียนก็สิคิดเช้ากับแลงส่ำนั้นเที่ยงให้นางไปกินอยู่โรงเรียนจ้า เออ ข่อยเลยคิดหลายเมนูข่อยก็เลยลืมหน้าหลงหลังลืมลืมซื้อหาฮอดบักอื้อกับบักบวบโอ้ยเสียดายเด้สิขับรถออกไปใหม่ก็ เสียเวลารถติด